สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel นะคะ Channel นี้เป็นการทำนายดวงโดยการอ่านตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ตัวตนใบแรกของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ได้ Seven of Wands Seven of Wands คือการต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเอง แล้วก็ต่อสู้เพื่ออนาคตของตัวเอง หรือกำลังพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การงาน King ถือดาบ King of Swords The High Priestess หนึ่งดาบ แปดดาบ อืม เดือนนี้คุณอาจจะมีการต้อง เอ่อนอบน้อมถ่อมตนหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีการไปงัดข้อหรือต้องไปต้องมีการ ต่อสู้กับอารมณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่คอยเอ่อให้การสนับสนุนคุณหรือเจ้า หัวหน้างานของคุณ อืม คุณจะมีการต่อสู้กับท่านหรือไม่ก็เหมือนกับกำลังปกป้องตัวเอง เหมือนเหมือนถูกรังแกอะไรแบบนี้ค่ะ อืม มันเป็นการทำอะไรที่มันไม่เปิดเผยตัวเอง คุณต้องพยายามปกป้องตัวเอง แล้วก็ เอ่อ คุณจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะค่ะ แล้วก็มีการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อตัวเอง เพื่อ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันได้รับความกดดัน ได้รับ เอ่อ มันเป็นสิ่งที่คุณระแวงอะค่ะ หวาดระแวง เป็นเดือนที่เหนื่อยค่ะ คุณต้องเหนื่อยกับการที่มีอาจจะมีคู่ต่อสู้ที่มองไม่เห็นทำอะไรลับหลังคุณอยู่ แบบไม่เปิดเผยตัว หรือไม่ก็คุณคิดที่จะทำอะไร เกี่ยวกับ การตัดสินใจ ในสิ่งที่ยัง ยังรู้สึกหวาดกลัว รู้สึกว่า มันยังหาทางออกไม่เจอเกี่ยวกับปัญหานั้น มาดูต่อนะคะ อัศวินถือเหรียญ จะคุณอาจจะได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ The Magician อัศวินถือดาบ หนึ่งคทา เก้าเหรียญ Nine of Pentacles เป็นเดือนที่คุณ ตั้งหน้าตั้งตา ทำมาหาได้ทำมาหากิน ในเรื่องของการงาน แล้วก็ส่งผลเป็นถึงในเรื่องของการเงิน คุณจะมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวกับ เจ้านายของคุณ คุณจะต้องได้แก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง แบบปุบปับฉับพลัน อาจจะมีคนที่อิจฉาคุณอยู่ ทำอะไรลับหลังคุณ ทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหานั้นๆ มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ความในใจคุณ คุณรู้สึกว่าคาดหวังอยากจะ เริ่มอะไรใหม่ๆ เริ่มทำงานที่ใหม่ หรือมอง มองหา ตัวเลือกใหม่ ในเรื่องของการงาน คุณรู้สึก เอ่อ ขอโทษค่ะ คุณรู้สึกกดดันมากๆ กับ อืม กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ในเรื่องของการงาน หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ คุณรู้สึกว่ามัน มันถูกกดดัน กดดันแบบเหมือนโดนบีบ บีบให้คุณหาทางออกไม่ได้ รู้สึก เอิ่ม เหมือนเขาต้องการทำให้ ให้คุณ เอ่อ เขาต้องการให้คุณน่ะทำตามใจเขาอะไรแบบเนี้ย แต่เหมือนคุณ คุณก็แบ่งรับแบ่งสู้เหมือน เหมือน เอ่อ คุณพยายามปกป้องตัวเองโดยการที่ ไม่อยากทำตามสิ่งที่เขาให้ทำอ่ะ อืม แต่มันก็ขัดไม่ได้ มันมีเรื่องให้คุณต้องเข้า ต้อง มันมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องแก้ปัญหาได้ทุกวันเลยค่ะ อืม แต่ว่าคุณก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ในการถ้าคุณจะเริ่มงานใหม่หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คุณจะสามารถทำได้แล้วก็เป็นงานที่ให้ ผลประโยชน์ดีมากค่ะ เก้าเหรียญ ผลประโยชน์แบบมั่งคั่ง มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณทำให้คุณมั่งคั่งขึ้นเลยค่ะ แต่อาจจะเป็นงานที่คุณต้องแก้ปัญหาก็ได้ค่ะ เป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาให้ผู้อื่น เป็นงานที่ต้องเดินทาง อืม ค่ะ เดี๋ยวเราอันนี้ภาพรวมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไกด์ไลน์ว่าเดือนนี้คุณ มีเรื่องเด่นอะไรคะ Communication การสื่อสาร เหมือนเดือนนี้คุณต้อง ได้เดินทาง ได้สื่อสาร ได้พูดคุย เป็น เป็นเรื่องที่คุณต้องเจรจา เหมือนอุปสรรคอะไรที่มันเข้ามา คุณต้องเจรจา คุณต้องสื่อสาร ให้รู้เรื่อง ให้จบปัญหาไปเลยในนั้น ใน ในวันนั้นๆ เอ่อ หญิงคิดว่าตอนนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารด้วย คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เชื่อมั่นตัวเองสูง คิดอะไรก็ทำแบบว่องไว ลืม ลืมที่จะ เอ่อ คิดแบบตรึกตรองดีๆ จนทำให้บางครั้งมันพลาด บางครั้งมัน มันถูกตำหนิติเตียนจากผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ ทำให้คุณรู้สึกว่า อยากได้โอกาสใหม่ๆใน ใน ในที่ทำ ที่ทำงานใหม่ หรือ ที่ที่ใหม่อะไรแบบนี้ เหมือนคุณรู้สึกกดดันกับที่ตรงเนี้ย ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณรู้สึกกดดัน รู้สึกว่า อืม เหมือนถูกบีบ อืม แต่ผลลัพธ์ผล ผลลัพธ์มันน่ะ ถ้า ถ้าคุณผ่านจาก อุปสรรคตรงนี้ได้อะ ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณจะ เอ่อ มี ผลประโยชน์ที่ มั่งคั่งเลยนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไร ปรับตัวได้ ในเรื่องของคำสั่ง ในเรื่องของอะไรที่ได้รับมอบหมายมา ถ้าคุณทำได้สำเร็จมันจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ มันจะส่งผลให้เรื่องเงินคุณอู้ฟู่มากๆเลย เหมือนกับคุณโดนท้าทายด้วยแหละ คุณโดนท้าทายในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่ตอนเนี้ย คุณจะเหนื่อยมากเดือนเนี้ย <laughs> บอกไว้เลยว่าคุณจะเหนื่อยมากเดือนนี้ แต่คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ การงานแบบเจาะจงนิดนึงนะคะ การงานของคุณ เนี่ยค่ะ มีเรื่องให้ปวดหัว เก้าดาบ มีเรื่องให้ปวดหัวคิดมาก แต่ผลลัพธ์จากการที่คุณปวดหัวคิดมาก มันจะได้รับ เอ่อ ความยุติธรรมค่ะ มันจะหาทางออกได้ Strength คุณมี power มีความสตรองในตัว แก้ไขปัญหานี้ได้ แล้วก็ได้รับความยุติธรรม The Fool คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณแก้ปัญหานั้นได้ อืม แล้วก็เป็นการรุ่งเรือง เป็น เป็น เป็นการประสบผลความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานคุณจะมั่นคงขึ้น แต่มันจะมีเรื่องทำให้คุณปวดหัว อาจจะเรื่องกับเกี่ยวกับ เอ่อ กฎหมายก็ได้ค่ะ กฎหมายคดีความ ความยุติธรรม อืม บางคนบางท่านอาจจะทำงานในเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมาย ในเรื่องของ เอ่อ ข้าราชการทหารตำรวจ เหมือนคุณต้องแก้ไขปัญหา เหมือน เอ่อ หรือบางคนบางท่านอาจจะเป็นทนายความก็ได้ค่ะ ช่วยแก้ไขปัญหาให้ ให้กับ อ่า ลูกความคุณ ให้กับคนอื่นน่ะ ให้เขาหลุด ให้เขาได้หลุดพ้น และให้เขามีความสุขอะไรแบบนี้ ตัวคุณเองก็จะมีความสุขไปด้วย ค่ะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณ ในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินคุณได้แปดถ้วย แปดถ้วยคือการ คือการได้ไปท่องเที่ยว คุณอาจจะมีการใช้เงินก็ได้ค่ะ ในการที่จะต้องออกเดินทาง ออกท่องเที่ยว ทำอะไรตามใจตัวเองบ้าง The World เป็นการเงินที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ เป็นเดือนที่ คุณสร้างรายได้ที่ดีขึ้นน่ะเหมือนเหมือนรายรับมันจะเริ่มดีขึ้น การเงินคุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ Two of Pentacles มีเงินเข้ามาหลากหลายทางค่ะ การเงินคุณ Six of Swords แล้วก็เป็นช่วงที่คุณ น่าจะได้เดินทางในเรื่องของการเงินมีการใช้เงินด้วย Queen of Swords การเงินคุณมัน มีเรื่องที่จะต้องให้ ตัดสินใจ เหมือนกับต้องตัดปัญหา ตัด รายจ่ายออกไปบ้าง คุณอาจจะเคลียร์อะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินด้วย เคลียร์ปัญหา balance balance เกี่ยวกับการเงินด้วย มันมีทั้งรายรับและรายจ่ายพร้อมๆกันแต่ว่าการเงินคุณ มันสามารถ หมุนได้คลี่คลายได้มันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นทำให้คุณอุดมสมบูรณ์ขึ้น การเงินไม่ขาดมือค่ะไม่ติดขัด ปัญหาในในเรื่องของการเงินคุณจะเริ่มเคลียร์ด้วย มันจะเริ่มคลี่คลายอะไรที่คุณปวดหัวอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันหนักในเรื่องของการเงินคุณจะเริ่มดีขึ้น ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักความรักของคน โสดก่อนนะคะความรักของคนโสด ในเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีพิจิก The Devil คุณอาจจะไปตกหลุมรักใครหรือ เป็นความรักแบบลุ่มหลง The Sun เป็นความรักที่ดีนะคะ แต่ว่าจะมาแฝงด้วย คนคนนี้เขาจะหมกมุ่นในความรักกับคุณมาก Emperor คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เก้าดาบ มีความปวดหัวเข้ามาด้วย Seven of Cups ความรักคนโสดอาจจะเป็น อาจจะมีคนที่ เป็นคนที่อาจจะไม่คลีนตัวเองเท่าไหร่เข้ามาเข้ามาให้ความสุขให้ให้ความ เขาเรียกอะไร ให้ความหวังกับคุณน่ะ คนคนนี้โปรไฟล์ดีมาก เป็นคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลสูง เป็นคนที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือเขาอาจจะเข้ามาแล้ว มา ให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ให้ความหวังในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของครอบครัวกับคุณ เป็นครอบครัวที่แบบเขาวาดฝันไว้ว่าเป็นครอบครัวอุดมสมบูรณ์ เป็นครอบครัวที่สุขสมหวัง ทำให้คุณสบายใจ ทำให้คุณ เอ่อ โดดเด่นเฉิดฉาย แต่ มันมากับ Devil Devil คือ คือความลุ่มหลง หรืออาจจะเป็น เขาอาจจะมี เบื้องหลังหรือครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้คุณคิดมากคิดหนัก และเขาก็ไม่มีแค่คุณคนเดียว เขามีตัวเลือกเยอะแยะเลย Seven of Cups คนคนนี้โปรไฟล์ดีค่ะ เขาน่าจะ <laughs> หว่านเสน่ห์แบบนี้กับคนอื่นด้วย แต่เขาจะมีเสน่ห์กับคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เข้ามา ทำให้คุณเครียดเลยแหละ ค่ะ คนโสดระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิก โอ้ เก้าดาบ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันมีเรื่องปวดหัวเข้ามา Seven of Cups เมื่อกี้หนิงสับแล้วนะคะเนี่ย มาคู่เลย อืม มีเรื่องให้เข้ามาหลายเรื่องเลย คุณปวดหัวหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย Two of Cups รู้สึกตกหลุมรัก เอ่อ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะไปตกหลุมรักของ ตกหลุมรักกับคนที่ มีตัวเลือก เจ็ดเหรียญ เป็นคนที่โปรไฟล์ดีด้วยค่ะ แล้วก็กำลังเลือก เหมือนกับเขาเลือกในความสัมพันธ์นี้ เขาเป็นฝ่ายเลือก คนคนนี้ ห้าดาบ เป็นคนเจ้าอารมณ์ ไม่ ไม่ยอม เป็นคนไม่ยอมคนด้วย คือเหมือนคุณยอมเขาตลอดอ่ะ คุณตกหลุมแล้ว เอ่อ ขอโทษค่ะ คุณตกหลุมรักเขา และยอมเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณ คุณก็ยอมเขา เหมือนคุณ รักเขามากๆอ่ะ แต่ว่าคนคนนี้คือเขามีตัวเลือก หรือถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นคุณที่เป็น คนเลือก ในความสัมพันธ์เนี้ย ทั้งคุณเลือกเขาแล้วก็เขาเลือกคุณ อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองฝั่ง หมายถึงว่า เป็นตัวเลือกอะค่ะ เขามีตัวเลือก หรือไม่คุณก็มีตัวเลือก เหมือนก็ยังเลือกไม่ได้ คิดมากเครียด แต่มันเป็นความรักที่แบบ ตกหลุมรักอะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่า อืม มันแบ่งรับแบ่งสู้อะ ห้าดาบ ห้าดาบคือมีการถกเถียง มีการทะเลาะกัน มีการ เหมือนกับว่าอยากได้ความชัดเจน แต่มันไม่ชัดเจน มันก็ทะเลาะกัน มันก็ไม่ลงตัวอะไรแบบเนี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยแบบตลอดอะค่ะ พอทะเลาะกันแล้วคุณก็ดีกัน คุณก็รักกัน แล้วคุณก็เหมือนเดิมทะเลาะกันอีก เหมือนคุณเครียดมากๆในความสัมพันธ์เนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดยังไงคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาคิดยังไงความกับความสัมพันธ์นี้คะ เขารักคุณนะ เขาหวงแหนคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเขามีคุณแล้วเขา เขาเหมือนเขามีความสุขอะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุข แต่บางครั้งมันก็ยากสำหรับการที่เขาจะต้อง เลือก มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับมันจะเป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ มันยาก มันเหนื่อย King of Swords เหมือนกับว่า เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณเป็นคนบงการ <laughs> เป็นคนควบคุมเขาอะ เขารู้สึกว่ากลัว กลัวความสัมพันธ์เนี้ย ทั้งๆที่เขาก็มีความสุขนะที่เขาอยู่กับคุณแล้วก็หวงแหนรักคุณมากๆด้วย เอ่อ Six of Wands Six of Wands มันมีการผัดกันแพ้ขัดผัดกันชนะ ในความสัมพันธ์ ไม่ค่อยยอมกันนะคะ คิดว่าตัวเอง เหมือนกับว่าเป็น เป็นการ เอ่อ พอถึงเวลาที่คุณดีกัน คุณก็จะ คุณก็จะพูดถึงความชัดเจน แต่ก็ให้กันไม่ได้ เลยมันก็เข้าสู่โหมดของการทะเลาะกัน เนี่ยค่ะ มันขึ้นขึ้นลงลงความสัมพันธ์นี้ จะว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณนะคะ สี่เหรียญ สี่เหรียญคือความรู้สึกว่าเป็นของ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เป็นของ เหมือนคุณเป็นของของเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่า แล้วเขาก็รู้สึกว่าดีนะคะ ที่ได้อยู่กับคุณ อืม แต่เหมือนกับ เหมือนเขาโดนกดดันหรือเปล่า ว่า ว่าคุณอยากได้ความชัดเจนกับเขาอ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันยากสำหรับความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อย มันเหนื่อย มันท้อ อืม หกไม้เท้า แต่เขาก็รู้สึกว่า <laughs> บางครั้ง บางครั้งเขาก็ต้องเอาชนะคุณให้ได้อะไรเงี้ย ให้ เพื่อให้คุณแบบ ไม่ ไม่ ไม่มาถาม ไม่มากดดันเขาอะ เขาเหมือนกับอยากจะควบคุมในความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะต้องชนะเหนือคุณอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคุณคิดยังไงคะ คุณคิดว่า Empress คุณก็มีดีพอตัวเอง คือคุณก็มีคุณค่าในตัวเองนะ มีดี มีดีสำหรับตัวของตัวเองอะ คุณรู้สึกว่ามัน มันเป็นอำนาจในการที่คุณต้องควบคุม ควบคุม เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนอำนาจมันอยู่ในมือคุณอะ แฮงแมน มันเป็นความ เอ่อ เหนื่อยที่ยาวนาน ทุกข์ทรมานที่ยาวนาน เก้าเหรียญ โอ้ Queen of Pentacles คุณทั้งคู่ มีอีโก้ใส่กัน คุณก็รู้สึกว่าคุณ คุณดีพอ คุณมีอีโก้ของตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องไปยอมอะไรแบบนี้ แต่คุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะ รู้สึกว่าคุณรู้สึกว่ายังถือความสัมพันธ์นี้อยู่ ยัง ยังมองเขาในด้านดีอยู่ ยังทุ่มเทในความรักอยู่ แต่คุณเหมือนเห็นค่าของตัวเองเยอะขึ้น เหมือนคุณคิดนานนะ ไต่ตองนาน คิดนาน อืม แต่ก็ยัง move on ไม่ได้ คุณก็ยังรักเขา เห็นเขาเป็น เอ่อ เหมือนคุณก็เลือกเขาอ่ะ มันเป็นการแบบ คุณหนักแน่นในตัวเขานะคะ Queen เอ่อ Queen of Pentacles หนักแน่นในตัวเขา แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขว่าเวลาอยู่กับเขา แต่มันเป็นความสุขที่ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อ่ะ มันทรมาน มันเป็นการเหมือนโดนยึดติดอ่ะ อืม เหมือนกับคุณ เหมือนคุณก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆก็ได้อะไรเงี้ย คุณก็ อืม ประมาณนี้ คุณก็ยังรักเขา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ ของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นยังไงคะ Three เอ่อ Three of Swords สามดาบ สี่เหรียญ Three of Cups อุ้ย Nine of Pentacles The Lover ความรักของคนมีคู่ บางครั้งบางทีคุณก็จะใช้อารมณ์ใส่กัน ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่เชื่อเฉือนกัน แต่ความรักคุณทั้งคู่มีให้กัน ห่วงแหนในความรักซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยและสบายใจ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นล่ะค่ะ แล้วก็เป็น lover เป็นคู่แท้ เป็นคู่ soulmate มีความรักกันล้นเปี่ยมเลยค่ะ คุณเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันอยู่ในความรักอ่ะ อืม แต่ว่า บางทีคุณใช้คำพูดกันนั่นแหละ ทิ่มแทงใจกัน บางครั้งก็รุนแรง รุนแรงมาก จนทำให้มันเป็นบาดแผล หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าเขาห่วงคุณมาก หึงคุณมากอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญคือความหึง เอ่อ คือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ะ อืม ประมาณนี้ รู้สึกว่าบางครั้งก็ไม่ได้ดังใจเนาะ แต่คุณรักกันดีนะคะ The Lover คู่รักคู่โซเมต แล้วก็เก้าถ้วย เก้าถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัว ความสุขค่ะ สามถ้วยคือความสุข ความเฉลิมฉลอง ค่ะ น่าจะ เป็นแค่เรื่องของคำพูด บางทีคำพูดคุณก็ไปเชื่อเฉือนหัวใจกันและกันเอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคะ อ๋อ Save What อีกไม่นานคุณจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ โชคก้อนใหญ่ หรือสิ่งที่คุณทำ คุณ เอ่อ ลง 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 ลงมือลงแรงทำ คุณจะได้เค้กก้อนโต ไม่ใช่แค่เสี้ยวเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ Self Self Worth รักตัวเอง คุณค่าในตัวเองได้รับเต็มเต็ม คุณมีคุณค่าควรได้รับ ความรัก หรือควร ควรได้รับ สิ่งที่คุณต้องได้รับมันจะต้องเต็ม เต็มที่อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่นิดๆหน่อยๆ Trust อ๋อ เอาใหม่ Truth ความจริงค่ะ ไม่ใช่ Trust Truth ความจริงทุกอย่างจะเปิดเผย ความจริงทุกอย่างก็คือตัวคุณและตัวเขา ในเรื่องของความรัก ต้องหันหน้าคุยกัน คุยกันแบบว่าคิดถึงตอนที่รักกันใหม่ๆเนาะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของ การงาน ทุกอย่างที่มันคลุมเครือ ทุกอย่างที่มันเป็นเบื้องหลังที่คุณ สู้กับมันอยู่ เดี๋ยวมันจะชัดเจน คุณจะได้เห็นคนคนนั้นหรือคนคนที่ทำอะไรคุณแบบไม่เปิดเผยตัว ทำให้คุณยุ่งยาก กับปัญหาในเรื่องของการงาน มันจะเปิดเผยตัว ทุกอย่างจะคลี่คลาย เขาจะแพ้ภัยตัวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ในช่วงเลขเด่นนำโชคนะคะ เลขเด่นนำโชค ในเดือนสิงหาคม ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้เลขอะไรคะ เลขหนึ่งศูนย์ The Chariot เลขเจ็ดค่ะ The Chariot ก็จะมีเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ อาจจะเป็นเลขดีๆ เลขเด่นนำโชคในเดือนสิงหาคมนี้ก็ได้นะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นเพื่อนดีๆในช่องหนิง Tarot Channel ในการคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หนิงด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ